สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโดนกันเพียบเผยกลลวงหลอกเปิดบัญชีม้าแลกเงินคนละ 200-300 ถูกเหยื่อฟ้องกว่า 3 ล้านเมื่อวันที่ 8 กันยายนผู้สื่อข่าวจังหวัดชัยภูมิรายงานว่าพบประชาชนผู้เฒ่าผู้แก่คนพิการตามองไม่เห็นหลายหมู่บ้านถูกหลอกสแกนภาพถ่ายหน้าตรงและเอาบัตรประชาชนไปอ้างเลือกตั้งพรรคการเมืองก่อนนำเอาเอกสารเปิดบัญชีม้าตกเป็นเหยื่อหลายหมู่บ้านแล้วกว่า 100 รายผู้เสียหายหวั่นอิทธิพลไม่กล้าเอาผิดนายทุนต่างแห่พากันมาแจ้งความแสดงความบริสุทธิ์ใจซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีสองสามีภรรยาที่เป็นเพื่อนบ้านที่เดินทางมาจากกรุงเทพได้เดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านได้ออกมาตระเวนจ้างชาวบ้านหัวละ 200-300 บาทเพื่อขอนำเอกสารไปเปิดพร้อมทั้งโชว์โทรศัพท์มือถือหลอกสแกนภาพหน้าตรงและเอาบัตรประชาชนไปอ้างเลือกตั้งพรรคการเมืองต่อมาหลังมีชาวบ้านที่ตกเป็นเหยื่อถูกผู้เสียหายยื่นฟ้องศาลว่าได้ร่วมกันฉ้อโกงยอดเงินรวมแล้วกว่า 3 ล้านบาทและมีหมายศาลส่งมาถึงบ้านก็ถึงกับตกใจจึงพากันเดินทางมาตรวจสอบการเปิดบัญชีที่ธนาคารก็พบว่ามีเงินหมุนเวียนเข้าออกบัญชีมากกว่า 3 ล้านบาทจริงจึงพากันเดินทางเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภ.เมืองชัยภูมิเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการกระทำดังกล่าวโดยหนุ่มเคราะห์ร้ายรายที่ถูกฟ้องรายนี้คือบอกกับผู้สื่อข่าวว่าตนรู้สึกตกใจเมื่อมีหมายศาลส่งมาหาตนถึงบ้านว่าได้ร่วมกับธนาคารฉ้อโกงเงินไปสูงถึง 3 ล้านกว่าบาทโดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 66 ที่ผ่านมาได้มีนางสาวเอนามสมมุติและนายบีสามีซึ่งเป็นสองสามีภรรยาที่เพื่อนบ้านที่เดินทางมาจากกรุงเทพได้เดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านและออกมาตระเวนจ้างชาวบ้านหัวละ 200-300 บาทเพื่อขอนำเอกสารไปเปิดพร้อมทั้งใช้โทรศัพท์มือถือหลอกสแกนภาพถ่ายหน้าตรงและเอาบัตรประชาชนไปอ้างตั้งพรรคการเมืองและมาทราบปัญหาภายหลังว่าตนเองมีบัญชีธนาคารต่างๆหลายบัญชีจนรู้ที่มาว่าเกิดจากนายหน้าที่นำเอกสารหลักฐานไปลอบเปิดบัญชีจึงได้มาที่สภ.เมืองชัยภูมิเพื่อยืนยันตัวตนแสดงความบริสุทธิ์ใจและขอความช่วยเหลือจากภาครัฐโดยชาวบ้านส่วนใหญ่ที่ถูกนายหน้ากลุ่มนี้หลอกอ้างจะนำเอกสารไปเป็นสมาชิกพรรคการเมืองและมารู้ทีหลังว่ากลุ่มนายหน้าดังกล่าวได้มีการแอบนำเอกสารไปเปิดบัญชีธนาคารเมื่อตรวจสอบยังไม่พบมีการเคลื่อนไหวของบัญชีแต่มีบางรายที่มีเงินผ่านแต่ชาวบ้านไม่กล้าออกมาแจ้งความเอาผิดกับนายหน้าเพราะกลัวความผิดเนื่องจากการยินยอมรับเงินค่าจ้างเพียงออกมายืนยันตัวตนที่จะขอปิดบัญชีป้องกันความผิดฐานเปิดบัญชีม้าจึงได้นำเอาเอกสารเดินทางมายื่นขอปิดบัญชีกับธนาคารดังกล่าวต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ